ก็วันนี้นะครับเรามาขายนะครับฟลุ๊คคุกกิ้งนะครับที่งานลิ้นติดโปรครับพี่ก้องกับพี่ท็อปเขาชวนมาขายด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วที่ทำไส้อั่วอะไรเงี้ยก็ เอาไส้อั่วที่บ้านมาขายเป็นธุรกิจที่คุณพ่อคุณแม่เขาช่วยกันทำอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกันครับเพราะว่าคือเหมือนงานอาหารเขาก็จะจัดเกือบๆทุกเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าช่วงเดือนไหนเราว่างเราก็จะแบบมาขายอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมาขายปุ๊บเราก็ต้องเป็นแบบพี่ๆคนกันเองเงี้ยมาช่วยกันขายเพราะเราไม่ได้จ้างแบบจริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่ามีคนแบบว่าฝากอยากซื้ออะไรเงี้ยแล้วเรามีของอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะเอาไปขายให้อะไรเงี้ยครับแต่ปกติก็ส่วนมากก็จะมาขายเป็นงานตามแบบร้านอาหารอย่างงี้หรือว่าเปิด pre-order ตามในแบบ เพจของเรามากกว่าครับต้องติดตามเพราะว่าฟลุ๊คเวลาจะไปงานไหนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็จะประกาศอยู่แล้วในแบบIG อะไรเงี้ยครับว่าเดี๋ยวจะไปออกงานอาหารงานนี้นะอะไรเงี้ยครับก็จะติดตามห้อยสอยไปกับเขาอะไรเงี้ยครับเพิ่งผ่านไปเดือนที่แล้วเองเนาะก็29 ขวบครับก็เป็นงานแบบจัดเล็กๆก็จะมีงานที่แบบไปทำบุญร่วมกับแฟนคลับครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นงานแบบ meeting เล็กๆที่ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็จะมา happy birthday เราวันนั้นอะไรเงี้ยครับก็จริงๆถือว่ามันเหมือนกับเป็นวันเกิดที่ได้อยู่กับ คนที่เรารักอยู่กับครอบครัวอยู่กับแฟนๆอะไรเงี้ยครับถามว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากก็เหมือนกับเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาเราก็เหมือนกับใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันแล้วก็มีแบบให้ของขวัญวันเกิดแฟนคลับมาอวยพรเราแล้วก็ให้ของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบพอเป็นวันเกิดอะไรเงี้ยความตื่นเต้นมันก็จะค่อยๆเริ่มลดน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอ๋อก็วันเกิดอีกปีหนึ่งแล้วแล้วก็ปีนี้ก็เหมือนกับแบบเหมือนจะใกล้เลข3แล้วจริงๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใกล้วัยผู้ใหญ่แล้วมันต้องคิดถึงอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแบบวางแผนชีวิตตัวเองในอนาคตอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างแบบมีเริ่มคิดบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยว่าเราจะเอายังไงดีต่อไปอะไรเงี้ยครับผมจริงๆมองเรื่องงานในวงการมากกว่าเพราะว่าอย่างธุรกิจอาหารพวกเนี้ยเราก็ถามว่าเราชอบทำธุรกิจไหมเราก็ สนุกดีที่ได้ทำแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่างานในวงการมันก็เป็นอะไรที่เป็นตัวเรามากกว่างานแสดงหรืองานอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยคิดว่าอนาคตก็วางแผนก็ทำงานในเบื้องหน้าต่อไปหรือว่าในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสก็จะผันไปเป็นเบื้องหลังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็ไปเรียนต่ออยากเรียนต่อเพราะว่า เราอยากคิดว่าแบบการที่เราเรียนต่อเราสามารถใช้ความรู้พวกนี้ไปทำงานเบื้องหลังได้ในอนาคตอะไรเงี้ยครับเมื่อตอนนี้ก็เน้นเบื้องหน้าเป็นหลักก่อนเลยครับแต่ว่าก็เพื่อเหมือนปูทางตัวเองไปในอนาคตอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะแบบอยู่เบื้องหน้าได้แบบเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องปรับตัวให้ทันอะไรเงี้ยถามว่าทุกวันนี้เราก็ยังมีงานแสดงอยู่แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าแบบมันการแข่งขันมันค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวเราเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ชอบการแข่งขันอะไรขนาดนั้นแล้วเรา happy กับการที่เราแบบชอบงานแสดงอะไรเงี้ยครับแล้วอนาคตเราอาจจะแบบอยากลองไปทำเป็นแบบ acting coach หรืออะไรเงี้ยเพราะเราการแสดงอะไรเงี้ยเราเลยตัดสินใจอยากจะไปเรียนต่อด้านนี้อะไรเงี้ยครับผมก็แค่มองๆไว้ก่อนก็แค่ปูไปก่อนเพราะตอนนี้มันก็ยัง มีอะไรที่ให้ทำอยู่ครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่ม on ไปตอนแรกครับวันจันทร์ที่ผ่านมาครับก็ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีครับแฟนๆที่ญี่ปุ่นเขาก็ให้การตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่าแฟนๆของพี่โคจิอะไรเงี้ยเขาก็ชื่นชอบซีรีส์เขาก็รอติดตามอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็มีเหมือนประมาณ12หรือ14 EP เนี่ยแหละครับก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง Workpoint ครับ
ใช่ค่ะ หนูเองค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกับพี่มิกอีกคือ ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ8 ปี ใช่ คือต่างคนต่างไม่ว่างค่ะในช่วงนั้น ต่างคนต่างไม่ว่างค่ะในช่วงนั้นก็เลยแบบว่าตอนนี้แบบว่าทุกอย่างลงตัวแล้วก็ได้กลับมาเจอพี่มิกแล้วเอาจริงๆอะหนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำพี่มิกเป็นคนบอกว่าแบบว่าน้อง8 ปีแล้วนะหนูก็โอ้จริงป่ะคือหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันนานขนาดนั้นแต่พอมันขึ้นเป็นตัวเลขปุ๊บก็โอ้ก็นานอยู่ได้เข้าฉากมาแล้วค่ะ ใช่ก็คิดว่าสมการรอคอยค่ะพี่มิกหล่อเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนี่เป็นไงพี่มิกเอาตังค์ให้หนูด้วย <laughs> ใช่ค่ะพี่มิกอะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าพี่มิกอะเขาเคยร่วมงานกับพี่มิกแล้วพี่มิกก็มีความเป็นมืออาชีพใช่ไหมคะแต่ว่าวันนั้นก็เราก็มีคุยกันแล้วพี่มิกก็บอกว่าตอนนั้นนะพี่ยังจำได้แบบตอนที่แบบว่าถ่ายละครแรกๆแบบน้องยังเก่งๆอยู่เลยหนูก็บอกพี่หนูเก่งมากหนูยังไม่เคยเล่นละครเลยเราต้องมาเล่นกับพี่หนูต้องมาเล่นแบบโดนยิงไปเล่นแบบเป็นคนรักของพี่ด้วยหนูตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเขาก็บอกว่าแบบน้องก็แบบว่าโตขึ้นพัฒนาดีขึ้นเป็น romantic comedy ค่ะไม่ดราม่ามากใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าคือเท่าที่อ่านบทแล้วก็คือเป็นบทที่สนุกมากค่ะแล้วก็ดำเนินเรื่องไวแล้วก็คือจะได้เห็นความสัมพันธ์ของตัวพระนางอะอยู่ด้วยกันตลอดใช่ก็จะเห็นว่าเอ้ยเขาอยู่ด้วยกันอาจจะแบบแทบทุกที่เลยเร็วๆนี้อย่างหรือว่ายังไงก็ต้องรอติดตามชมรอดูว่าทางค่ายหรือว่าทางช่องอัปเดตยังไงค่ะสุดๆๆๆดีใจกับเพื่อนด้วยใช่ค่ะมีโอกาสเข้ามาเขาก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะเป็นกำลังใจให้ตลอดก็ว้าวนะแล้วคิดว่าคือเขาก็จะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆจากทางนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้แฟนๆที่เป็นแฟนคลับทางอินเตอร์ด้วยก็ อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จค่ะใช่มีค่ะนี่ขนาดว่าพี่มิกกับพิ้งค์พลอยยังวนกลับมาได้เลยอยู่พิงมันก็ต้องกลับมาได้อยู่แล้วถูกต้อง <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอะไรที่มันลงตัวก็คงได้กลับมาเจอกันค่ะอยากร่วมงานกับเพื่อนใช่เพราะว่าพอมานั่งคิดๆดู นานเหมือนกันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเขาอยู่แถวเนี้ย จริงๆหนูก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับเขาเพราะว่าเขาก็ทำงานหนูคิดว่านักแสดงทุกคนนะคะทำงานมาเยอะแล้วก็คงอยากจะได้อะไรที่มันพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆของตัวเองด้วยก็คิดว่าเขาก็คงดีใจที่ได้ทำงานนี้ค่ะก็มีค่ะก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบถามก็ไม่ได้เยอะมากค่ะแต่ว่าก็แบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามภาษาเพื่อนไม่ได้เจอเลยใช่ไม่ได้เจอเลยค่ะใช่
สวัสดีค่ะ เนยสมิตาแซ่จิว Miss Universe ปราจีนบุรี 2025 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซาร่า ดวงเดือน คอลลินส์ Miss Universe ระยอง 2025 ค่ะ เรื่องตื่นเต้นต้องตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากที่เราจะต้องเข้ากอง คือมันแบบมันรู้สึกแบบมันเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ คือเรารู้สึกว่าเอ้ยตอนที่เราประกวดระยองเสร็จเรามีเวลาเตรียมตัวตั้ง2เดือนในใจคิดแบบโอ้2เดือนเหลือเฟือ แต่พอเนี่ยมันใกล้ขึ้นวันเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังอยากทำอยู่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้แพ็คกระเป๋าเข้ากองวันพรุ่งนี้เลยก็ทำได้เช่นกันนะคะแต่แค่
เลิศมา
จริงไหมคือหมายถึงว่าเรื่องสปิริตเราอะเราแบบอ่ะเราพร้อมเราแบบให้ประกวดพรุ่งนี้เลยเราก็ทำได้แต่เราแค่แบบอยากได้เวลาเพิ่มเติมในการที่จะเตรียมตัวเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมให้มันเป๊ะเพราะว่าในปีนี้บริบทของเขามันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเขามีเป็นธีมของ
พี่สา
Celestial Universe มันก็แปลว่าแบบมันจะต้องมีคอนเซปต์ที่มันจะต้องแหวกแนวแล้วฉีกกว่าปีอื่นๆมากมันก็เลยต้องทำการบ้านเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องเสื้อผ้าของสปอนเซอร์ที่เราจะต้องแบบ แต่งให้มันเป็นสีให้มันเข้ากับเขา
หามา
มันก็เลย tricky ในเรื่องแค่เสื้อผ้าหน้าผมเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องสปิริตใจและกายก็คือถ้าจะให้เข้าละไปได้เลยไปได้เลยค่ะ
พร้อมแล้ว ไปได้เลย จับมือไปด้วยกันได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช
ก็พ่ร้อมแต่ถามว่าพร้อมมากไหมอาจจะไม่ได้มากที่สุดก็คือถ้ามันยังมีเวลาให้เราใช่ไหมคะได้แบบเนี่ยฝึกเดินฝึกตอบคำถามเนาะมันก็จะยิ่งเป๊ะปังยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าการฝึกเดินการฝึกตอบคำถามเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าแบบอยู่บนเวทีมันคือเป็นที่ประจักษ์คือถ้าเราทำได้ดีอ่ะทุกคนก็จะแบบว่าเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเออคนเนี้ยทำดีนะคนนี้แบบว่าตอบคำถามดีนะแล้วก็เนยรู้สึกว่านอกจากในเรื่องการแบบเตรียมตัวการตอบคำถามการเดินอะเรื่องลุคการวางลุคในแต่ละวันในการเข้ากองอะเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าผมหรือว่าเสื้อผ้าอันเนี้ยคือเนยค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบว่า
ใช่ เออ ใช่สำคัญมาก
ซีเรียสในเรื่องลุคในทุกๆวันมากพอแบบว่าเราจะเข้ากองอะถ้าเนยยังไม่ได้มีลุคที่แบบวางไว้ครบอะเนยก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจอยากเตรียมให้ครบเพราะว่านางงามอะ ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะคือต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลามันมีอุบิเหตุอยู่ตลอดเวลาอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบอุ้ยเราเตรียมตัวมาดีแล้วนะสรุปแล้วจริงๆคือบางมันจะเกิดอะไรก็ได้ที่แบบมันทำให้เราต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำให้ได้ในตอนแบบว่าเข้ากอง
ใช่ ใช่
แต่ว่ามั่นใจว่าทำได้แน่นอนค่ะก็จริงๆก็พร้อมกับการเข้ากองแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเนยกับพี่ซาร่าด้วย
3B Beauty Brains กับ Business เพิ่มมาอีกอันนึงเป็น Body ด้วยละกันนะเป็น 4B เลย
ว้า ว
ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าหลายๆคนที่ติดตามเราแล้วก็เห็นการประกวด Miss Universe ระยองก็น่าจะตอบเป็น B ที่ 2 ก็คือเป็น Brains นะคะ เพราะว่าซาร่าเนี่ยถึงแม้ว่าประกวดในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แต่ว่าในยุคสมัยก่อนๆที่ประกวดตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยมันไม่ได้มีคำว่าด้อมหรือแฟนดอมนะคะ มันไม่ได้มีการสร้างฐานแฟนคลับแบบนั้น มันก็เลยทำให้ซาร่าหลุดไปจากการสร้างฐานแฟนคลับมาตั้งแต่ตอนประกวดครั้งแรก ทีเนี้ยในปีนี้การที่มีด้อมหรือว่าการที่สร้างยอดขายให้กับองค์กรเป็น B ที่คือเป็น business เป็น B ที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆ พอเรารู้ว่าเราด้อยด้านเนี้ยเราก็พยายามที่จะชูในเรื่องของ B คือ brains ของเราก็คือเราเป็นคนที่เขาตั้งชื่อเราว่านางงามสาย speech นะแต่ที่จริงซาร่าก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่เป็นสาย speech นะคะ คืออาจจะแค่แบบ จังหวะที่ เหมือนตอนระยองอ่ะเราค่อนข้างจะตั้งสมาธิดีมาก เป็นการประกวดที่ตั้งสมาธิที่ดีที่สุดแล้วตั้งแต่เคยประกวดมานะคะ เลยรู้สึกว่ามันเลยทำให้ตอบออกมาแบบไม่หล่น แต่ทีเนี้ยถ้าซาร่าโดนโยนคำถามมาในคำถามที่เราไม่ได้ familiar ด้วยหรือเราเป็น topic ที่เราไม่ได้เข้าใจด้วยเหมือนว่าอาจจะเป็นคำถาม sensitive เช่นเรื่องรัฐบาลเป็นต้น เราอาจจะไม่ได้เป็นนางงามสาย speech ที่ทุกคนเห็นก็ได้ คือเราก็มีความแบบกังวลเหมือนกัน แต่พอคุยหน้ากล้องแบบเนี้ย of course มันเป็น
ทำได้ทำได้ดี
atmosphere ที่มันสบาย มันอยู่กันเองมันไม่ได้มี่คนเป็นร้อยเป็นพันอยู่ข้างหลังและแสงสาดกล้องนู่นนี่นั่น
ใช
มันก็เลยไม่ได้มีความกดดัน ถ้าสามารถเอาความเป็นแบบเนี้ยเนี่ยที่ตอบคุยกับกล้องอย่างนี้ได้ ไปอยู่บนเวทีได้มันก็จะดีมากก็จะเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะทำคือตั้งสมาธิให้ดีที่สุดค่ะ
จะดีมาก ของเนยนะคะก็น่าจะเป็นB body ละกันอ่ะ
Body
body หนูว่า body หนูก็ให้ส่วน business หนูว่าหนูก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นนะคะก็ขายได้นะคะแล้วก็แต่ว่าจริงๆอ่ะใน B ที่หนูมั่นใจอ่ะหนูก็ยังพัฒนาอยู่ในทุกๆวันเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะเราทำดีแล้วเราไม่พัฒนาเราไปพัฒนาด้านอื่นไม่ค่ะเนยยังพัฒนาในทุกๆ B ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถนะคะความสวยงาม beauty queen บางคนอาจจะแบบมองว่าแบบ เนยยังมีความแบบเป็นดารายังไม่ได้รู้สึกว่าเป็น beauty ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นนางงามขนาดนั้น
ต้องเห็นเนยเดินก่อนค่ะ ต้องเห็นเนยเดิน
<laughs>
เห็นเนยแบบนี้เนยเป็นคนที่เดินสวยมาก แล้วเป็นคนที่เดินเดินใช้เวลา
ขอบคุณค่ะ
คือเป็นคนที่เข้าใจการหากล้องเล่นกล้อง airtime คือน้องเหมือนประกวดเวทีใหญ่มาเยอะแล้ว แต่ที่จริงนี่คือเวทีใหญ่เวทีแรกนะคะ
เวทีแรก ใช่อันนี้คือเวทีแรกของเนยเลยแล้วก็ถามว่ากลัวไหมจริงๆไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็พยายามจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดในการประกวดครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นปีแรกแล้วก็อยากจะทำมันออกมาให้แบบให้ทุกคนประทับใจจริงๆอ่ะถ้าประสบความสำเร็จในปีนี้ก็จะดีเราจะได้ไม่ต้องมีปีต่อไปเราก็จะได้แบบว่าไปในแบบ
ใช่ อืม ใช่ เข้าวงการเลย
ใช่เราจะได้แบบว่าไปในเส้นทางแบบมุ่งตรงที่แบบเราแบบต้องการเลยค่ะ
อืม
มีทำให้แบบว่าพี่ๆแม่ๆนะคะชาวนาวีก็มีเขินกันกรุบกริบจริงๆอ่ะพูดเรื่องนี้ก็แอบเขินนิดนึงคือจริงๆมันไม่ได้เกิดจากการที่แบบว่านัดกันทำแต่ว่าในหลายๆโมเมนต์นะคะมันคือเรื่องจริงที่แบบแฟนคลับพี่วีนาเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเคมีมันได
น่ารักดี
้แล้วด้วยความที่แบบเนยก็ได้เป็นรูเมทกับพี่วีนาตอนประกวดสระบุรีพี่วีนาเขาก็น่ารักคือเหมือนทำอะไรด้วยกันมาก็หลายอย่างอยู่ค่ะก็เวลานอนตื่นนอนเป็นนาฬิกาปลุกให้หนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเนยก็รู้สึกว่าถ้าเนยเป็นแบบใครที่สามารถทำให้พี่วีนาแบบได้แสดงมุมน่ารักที่ แบบปกติ
เป็นตัวเอง
ใช่เป็นปกติที่แบบเขาแบบหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นน่ะ
อืม อืม
ก็รู้สึกดีที่แบบว่าอยากเป็นคนนั้น
อืม
คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ น่ารักดีค่ะเนยก็ชอบกระแสนี้แล้วก็พยายามเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์กับพี่วีนาออกมาให้แบบว่าชาวด้อมได้เห็นกันเผื่อจะมีด้อมวีเนยออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่า
นะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามแล้วก็ support นะคะ แล้วก็มาเข้าด้อมด้วยกันนะคะ ดวงใจของดวงเดือน สามารถหาซาร่าในโซเชียลมีเดียได้ในทุกแพลตฟอร์ม ตาม #ดวงใจของดวงเดือนค่ะ เพราะว่าถ้าพูดชื่อ IG แล้วเดี๋ยวมันจะพิมพ์ยาก ดวงใจของดวงเดือนใน #ยังไงก็เจอแน่ทุกแพลตฟอร์ม สามารถ follow กันได้ในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ของเนยนะคะ ก็ฝากติดตามในทุกช่องทางโซเชียลเหมือนกันค่ะ สมิตาแซ่จิวค่ะ SAMITA SAEJIW ค่ะ แล้วก็ฝากเข้าด้อมเนยด้วยนะคะ อนุบาลหมีเนยค่ะ ยังเป็นด้อมเล็กๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตใหญ่แน่นอนค่ะ
เออ
โอเค ถ้าเนยเลือกได้คนหนึ่งใช่ไหมคะ
ฉันถาม
ก็คงก็เลือกพี่วีนา
ง่ายง่าย
เลือกพี่วีนาเลย เพราะว่าคือจริงๆเหมือนความตั้งใจของเนยตั้งแต่เวทีแรกที่ประกวดที่สระบุรีอะค่ะ คือเนยอะดูพี่วีนาประกวดมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเขาในการประกวดของเขา ก็รู้สึกว่าอยากจับมือกับพี่วีนาตั้งแต่รอบสระบุรีแล้ว คือมั่นใจแหละว่ายังไงพี่วีนาก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบทำออกมาได้ไม่ดีนะ หนูก็ตั้งใจทำแสดงความสามารถตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด แต่ว่าพอผลมันออกมาเป็นอย่างนั้นก็คือน้องเกดได้จับมือกับพี่วีนา
อืม
แต่ว่าเนยก็ไม่เสียใจนะ เพราะว่าน้องเกดก็คือคนที่แบบว่าไปมงโลกมาแล้ว ซึ่งเราก็ไม่ได้แพ้ใครแพ้น้องเกดก็รู้สึกว่าสมศักดิ์ศรีค่ะ
อืม
ได้ที่3รอง2ก็โอเค ซึ่งเวทีนั้นผ่านไป ตอนนี้เนยก็มาเป็น Miss Universe ปราจีนบุรี ถ้าถามว่าอยากจับมือกับใครยังคงความตั้งใจเดิมค่ะ อยากจับมือกับพี่วีนา ก็คือถ้าให้เลือกได้1คนคืออยากจับมือกับพี่วีนาค่ะ
โอ้ยซาร่าเลือกยากมากเลยอ่ะเพราะว่ามีคนที่รู้จักในกองด้วยรวมถึงมีคนที่เราชอบอยู่แล้วจับมือเพื่อนละกันแพรวนิชเรืองทองค่ะเพราะว่า แพรวกับซาร่ามีความตั้งใจที่อยากจะจับมือด้วยกันตั้งแต่ตอนซูปราแล้วนะคะ 2022 ฉะนั้นขอให้เรา remake history แล้วก็ขอให้เราได้มาจับมือกันอย่าง สมควรตั้งแต่แรกนะคะก็เอาเป็นแพรวนิชเรืองทองแล้วกันค่ะ